COK สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากหายไปเป็นเดือนเลยนะครับ ผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะ แล้ววันนี้เปิดคลิปมาก็จะมาตีวอกันนะครับ ด้วยสูตรนี้นะ แต่จะได้3ดาวหรือเปล่าก็ไปลุ้นกันอีกทีนะครับผม นี่ครับผมไปสอดแนมมันก่อนนะ ผมก็ดูมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมว่าจะเข้าทาง ด้าน บนขวาละใช่ไหมเขาเรียกอะไรอ่ะช่างมันอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมจะเข้าทางด้านนี้นะ นี่ครับผมลงไปเลยนะครับเจ๊นะครับผม มากับหอกแล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้านะครับผม ตอนนี้ก็ คอยให้เจ๊แซดไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้ว่าป้อมพ่อมดด้านล่างจะได้ด้วยหรือเปล่านะเอ๊ะผมว่าไม่น่าได้นะครับผมป้อมพ่อมดนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลงขวานไปเก็บเอาก็ได้นะครับไปไปไปครับผมเดี๋ยวเมื่อหมดน้ำยาล่องหนเดี๋ยวเราเรียกเจ๊กลับมาเลยนะครับผม อย่าให้เจ๊ตายนะครับเจ๊ตายนี่จบข่าวเลยนะครับผมโอเคเรียกกลับมาแล้วครับตอนนี้เราก็จะเททหารทั้งหมดลงเลยนะครับเป็นรูทเรเดอร์นะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนนะครับปล่อยแม่มดนะครับผม แล้วก็ปล่อยนางฟ้านะครับ เอ้าคิงเฮ้ยทุกคนผมว่าจะลงควีนแล้วกด เสกนางฟ้าออกมานะผมไปกดคิงเฉยเลยโอ้โห เสีย skill ฟรีๆเลยคิงอะ จบข่าวเลยนะครับผม จะได้3ดาวหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ผมมากับนั่นด้วยไงไออุปกรณ์ที่ว่าเสกคนเถื่อนออกมาน่ะโอ้โหจบข่าวเลยนะครับ ไม่น่า มันจะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละโอเคก็อาจจะได้อยู่นะ ไปลุ้นกันต่อนะครับผม ตอนนี้ทหารของเราปรีเข้าไปตรงกลางแล้วนะครับผมแล้วก็ติดพายุทอร์นาโดด้วยหมุนติ้วๆเลยนะครับ แล้วก็รถกระทั่งของเราก็เลิกทำงานแล้วนะ ตอนนี้คิงก็เบี่ยงมาทางด้านซ้ายนะครับแล้วยักษ์ใหญ่ของเราก็ตายไปที่เรียบร้อยนะครับเจ๊ก็ไปเดี่ยวๆเลยนะครับทางด้านบนก็ที่จริงผมจะเอาไว้กด skill คิงนะครับตอนที่มันเข้าไปตรงกลางนะ แต่พอดีไปกดพลาดนะครับผม โอ้โหเซ็งเลยตอนนี้ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วตื่นเต้นหน่อยนะครับ ผมว่าไม่น่าได้นะตอนนี้ทุกคน จบเกมเลยนะตอนนี้ เหลือเยอะอยู่นะครับป้อม นี่ถ้ามี skill คิงตอนนี้น่าจะได้อยู่นะครับ3ดาวอ่ะ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะได้แล้วเพราะว่ากดไปแล้วนะครับ skill เรียบร้อยนะครับเก็บมา2ดาวนะ <laughs> โอ้โหอะไรกันกันวันนี้อ่ะ ไปไปไปตาที่2กันต่อนะครับผม นี่ผมส่งทหารให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไป เอาหลัง2ก็ได้3ดาวอะหลังแรกไม่ได้ก็เอาหลัง2กันแล้วกันนะครับผมก็มาสอดแนมดูแล้วนะครับผมว่าจะเข้าทาง กลางๆนะครับกลางด้านล่างนะ ไม่รู้นะทุกคนคิดว่าผมควรจะเข้าทางไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ มา ลุยกันเลยนะครับผม ฮู้น่าจะได้แหละมั้งตาเนี้ยก็ปล่อยเจ๊ลงไปเลยนะครับผมตรงกลางตรงนี้เลย เขาจะมีเจ๊เขารักษาด้วยนะครับรักษาการอยู่นะ เราต้องขอระวังให้ดีนะครับแล้วมีน้ำยาบ้าด้วยนะครับ ป้อมเขาก็จะตีแรงแล้วก็เจ๊เขาก็จะตีแรงด้วยนะครับ ทำให้อาวุธโซนนั้นตีแรงหมดเลยนะครับผม เฮ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรตายเจ๊ผมตายอีกแล้วทุกคนเอาละไงงานช้างเลยครับทีนี้ ตาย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  มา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 ช่างมันไปกันต่อเลยนะครับเททหารไปเลยนะครับผมทั้งหมดเลย อันนี้ โอ้โหเจ๊ผม ตายแล้วผมก็เพิ่งพูดไปหยกๆว่าป้อมเขาตีแรงอะไร เมื่อกี้มันกดน้ำยาล่องหนแล้วมันไม่โดนนะทุกคนมันเป็นอะไรไม่รู้ หรือว่าผมจิ้มไม่โดนก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้โดนพายุทอร์นาโดหมุนติ้วๆเลยครับทหารเรา เข้าไปตรงกลางแล้วนะครับผม เขาใช้ทหารแคนเป็นโกเลมน้ำแข็งนะ ส่วนมากจะไม่ค่อยทันเวลานะครับเจอทหารแคนนี้เราต้องรีบลงทหารนะถ้าเจอโกเลมน้ำแข็งนี้ ไม่ไหวเลยส่วนมากจะไม่ทันเวลานะครับ โอ้โหถ้ามีเจนี่ก็คงจะดีกว่านี้นะ แต่ผมว่า มันก็มีสิทธิ์ได้3ดาวนะทุกคนตอนนี้ทหารของเราก็ทำลายสิ่งก่อสร้างไปเยอะอยู่นะครับตอนนี้ ก็เยอะตรงไหน <laughs> ยังไม่ถึง 50% เลยโอ้โหดูภาพรวมจากข้างล่างนะครับผมแล้วบอกทหารทำความเสียหายเยอะเยอะตรงไหนนะครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับผมเป็นป้อมเขามากกว่านะครับที่ทำความเสียหายให้ทหารเราเยอะนะ <laughs> โอ้ยดูดิ ทุกคน ทหารของเราก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเจ๊ตายนี่คือน้ำยาเรียกกลับนี่เอามาฟรีๆเลยนะครับ แบบพกมาแบบโง่ๆเลยนะครับเอาใจช่วยผมหน่อยนะครับผมจะได้3ดาวหรือเปล่าอย่างน้อยก็ได้หลังที่2ก็ยังดีนะครับหลัง1พลาดไปแล้วนะครับ มันจะได้หรือเปล่า ว่าตอนนี้ปู่เดนเราโดนโจมตีนะครับผมแต่ก็ ไร้ค่าไปแล้วนะครับปู่เดนเพราะว่า skill กดไปหมดแล้ว โอเคโอเคมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์มีสิทธิ์ก็เดี๋ยวถ้าปีนโจมตีด้านบนเสร็จผมจะเรียกกลับมาแล้วเอาไปลงยิงป้อมด้านล่างนะครับผม และเวลาด้วยดีทุกคนเอ้ยกระพริบละเสียเรียกกลับมาเลยครับ อุ้ย20 กว่าวิทันไหมเนี่ยมันจะทันไหมเนี่ย 10 กว่าวิโอ้ไม่น่าทันนะทุกคน ผมว่าเวลาไม่น่าเดี๋ยวโดนระเบิดด้วย แต่ระเบิดตัวใหม่อ่ะฐานของเราก็จะ เด้งออกมานะ อุ้ยไม่ทันเวลาครับทุกคนโอ้โหจบเกมแล้วอย่างนี้ พลาดทั้งสองหลังเลยนะครับผม โอ้ไม่น่าเลย เจ๊เราตายไปก่อนนะครับไม่งั้นก็3ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนเราก็เก็บ3ดาวกันหมดเลยนะครับมีแต่ผมนะครับ เน้น2ดาวนะครับผมไม่เน้น3ดาวนะครับผมโอเคครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมว่าจะ เอาให้ดีกว่านี้นะครับผมตื่นเต้นนะครับ ตาใน นี่ครับเพื่อนของเราก็เก็บไปหมดแล้วนะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ